รับนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel และเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปนะครับในส่วนของกิจกรรมที่ทาง Call of Duty เนี่ยเขาได้ทำการเปิดมานะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้จะมีชื่อว่าอะไร และมีวิธีการทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรามาทางด้านซ้ายมือครับแล้วไปที่คำว่ากิจกรรมนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับซึ่งเป็นหน้าของ Challenger Pass นะครับให้เราเลือกไปที่หัวข้อคำว่ากิจกรรมนะครับที่อยู่ทางด้านซ้าย จากนั้นนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับซึ่งเป็น นะครับหน้าก่อนที่เราจะเข้าตัวกิจกรรมนะครับให้เราเลือกไปที่หัวข้อคำว่าแลกเปลี่ยนเลเจนด์นะครับแลกเปลี่ยนเลเจนด์นะครับให้เราทำการกดเข้าไปได้เลยครับ นะครับสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นตัวภายในกิจกรรมนะครับที่ผมจะมาอธิบายแล้วก็มาสอนเพื่อนๆทำกันในวันนี้นะครับว่า ภายในกิจกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมีวิธีการทำอย่างไรมีขั้นตอนอะไรมีภารกิจอะไรนะครับให้เพื่อนๆได้ทำกันบ้างและเป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้กันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระยะเวลานะครับในการทำกิจกรรมกันก่อนนะครับสำหรับระยะเวลาในการทำกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมนะครับ 2567 นะครับถึงวันที่ 23 มกราคม 2568 นะครับอันนี้เนี่ยมันคือระยะเวลานะครับในการทำกิจกรรมนะครับที่เราจะต้องทำนั่นเองนะครับหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยมีระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนะครับในการทำกิจกรรมตัวนี้ให้สำเร็จหรือว่า รับปืนไฟระดับ Legendary เนี่ยให้สำเร็จนั่นเองนะครับ สำหรับปืนไฟตรงนี้นะครับปืนไฟระดับ Legendary นะครับจะอยู่ในโหมดของทักษะ Skill Breaker นั่นเองนะครับ เป็นไม่ใช่ปืนนะครับแต่เป็นทักษะ Skill Breaker นะครับแต่ผมเรียกมันว่าปืนไฟนั่นแหละครับเรียกง่ายๆ นะครับเรียกง่ายๆจะได้ไม่งงกันนั่นเองผมเรียกว่าปืนไฟนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมารู้นะครับว่าในแต่ละหัวข้อของกิจกรรมตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำนะครับก็คือให้เรานะครับทำการแชร์ในส่วนของกิจกรรมตัวนี้ออกไปนะครับที่เขียนว่าแชร์อยู่ด้านมุมขวาบนนะครับให้เราทำการแชร์กิจกรรมตัวนี้ออกไป เราจะได้รับในส่วนของนะครับ บัตรแลกปืนไฟระดับ Legendary นะครับเริ่มเป็นการเริ่มต้นเลยเนี่ย5ใบด้วยกันนะครับ เพียงแค่เราแชร์กิจกรรมตัวนี้ออกไปในครั้งแรกนะครับและผู้เล่นแต่ละคนนะครับ สามารถแชร์กิจกรรมตัวนี้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับเท่านั้นนะครับและจะได้รับนะครับบัตรแลกปืนไฟเพื่อเป็นการเริ่มต้นเลยเนี่ย5ใบด้วยกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูทีละหัวข้อนะครับว่าหัวข้อในแต่ละกิจกรรมตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่จากซ้ายไปขวานะครับจากซ้ายไปขวานะครับให้เพื่อนๆมาที่คำว่าลองล่วงหน้าครับลองล่วงหน้า สำหรับในหัวถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะลองเล่นปืนตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งเป็นปืนไฟระดับ Legendary นะครับระดับ Legendary นะถ้าเราอยากลองเล่นก่อนนะครับให้เรามาที่คำว่าลองล่วงหน้านะครับแล้วทำภารกิจที่ตัวเกมเนี่ยกำหนดให้สำเร็จนะครับเราจะได้รับปืนตัวนี้ไปทดลองเล่นฟรีก่อนนะครับ3วันด้วยกัน นะครับเราจะได้รับปืนไฟตัวนี้นะครับหรือว่า Punisher ตัวนี้ไปลองเล่นฟรีก่อนนะครับ3วันด้วยกันนะครับโดยนะครับแต่เราจะต้องจำเป็นนะครับสะสมในส่วนของบัตรแลกปืนไฟให้ครบ100ใบนะครับถึงจะได้รับถาวรนั่นเอง นะครับอันนี้แค่ลองเล่นฟรีนะครับ3วัน นะครับข้อต่อมาครับที่เราจะมาดูกันก็คือในส่วนของการล็อกอินสุดสัปดาห์นะครับให้เรามาที่หัวข้อนี้เลยครับล็อกอินสุดสัปดาห์นะครับ คำว่าล็อกอินสุดสัปดาห์ในที่นี้นะครับหมายความว่าให้เราล็อกอินเข้าเกมนะครับในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับเราจะได้รับบัตรแลกปืนไฟระดับ Legendary เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยวันละ5ใบด้วยกันวันศุกร์5ใบ นะครับวันเสาร์5ใบและวันอาทิตย์อีก5ใบนั่นเองรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดนะครับล็อกอินสุดสัปดาห์เนี่ยเราจะได้รับนะครับบัตรแลกปืนไฟนะครับ15ใบด้วยกันนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับที่เราจะมาดูกันก็คือภารกิจนะครับท้าทายรายสัปดาห์นั่นเองนะครับภารกิจท้าทายรายสัปดาห์นะครับ สำหรับในส่วนของภารกิจท้าทายรายสัปดาห์นะครับจะมีด้วยกันนะครับทั้งหมด4ภารกิจด้วยกันนะครับให้เราได้ทำภารกิจนะครับจะเป็นทั้งภารกิจเนี่ยจะเป็นรายสัปดาห์นะครับภารกิจนะครับจะเป็นรายสัปดาห์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับทำวันนี้ยังไม่สำเร็จ นะครับก็ให้ทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าภารกิจเนี่ยจะถูกรีเซ็ตนะครับในแต่ละสัปดาห์นั่นเอง นะครับ สำหรับ ภารกิจที่เราจะต้องทำนะครับสำหรับภารกิจท้าทายรายสัปดาห์ก็จะมีดังนี้ครับภารกิจแรกนะครับเขาบอกว่าให้เราทำการเล่นกับเพื่อนนะครับ5แมตช์หรือว่า5ครั้งเล่นในโหมดใดก็ได้คำว่าในโหมดใดก็ได้ในที่นี้จะเป็นในส่วนของ Battle Royale ก็ได้หรือว่า Multiplayer ก็ได้นะครับเล่นในโหมดอะไรก็ได้ด่านอะไรก็ได้ครับขอแค่เราเนี่ยทำการนะครับเล่นกับเพื่อนเนี่ยให้ครบ5ครั้งก็พอแล้วนะครับ ในส่วนของภารกิจต่อมาครับเขาบอกว่านะครับให้เราทำการยิงกระสุนนะครับให้ครบ 1,500 นัด นะครับให้ครบ 1,500 นัดนะครับเล่นในโหมดใดก็ได้นะครับหมายความว่าให้เราทำการใช้กระสุนภายในเกมนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปสังหารศัตรูนะครับแค่ใช้กระสุนภายในเกมเนี่ยให้ครบ 1,500 นัดนะครับจะเล่นกีตาร์ก็ได้ครับเพื่อเป็นการสะสมจนกว่าจะครบ 1,500 นัดนะครับถ้าเราทำสำเร็จนะครับเราจะได้รับในส่วนของบัตรแลกปืนไฟระดับ Legendary เนี่ย10 ใบด้วยกันนะครับ ภารกิจต่อมาครับให้เราทำ 3,000 damage นะครับในโหมดใดก็ได้คำว่าทำ 3,000 damage ในที่นี้หมายถึงนะครับให้เราทำการยิงศัตรูเพื่อเป็นการสะสม damage นะครับเล่นในโหมดใดก็ได้นะครับเล่นในโหมดใดก็ได้เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราสามารถทำ damage ใส่ศัตรูได้ครบ 3,000 damage นะครับเราก็จะได้รับในส่วนของบัตรแลกปืนไฟนะครับอย่างน้อยเนี่ย10 ใบด้วยกันนะครับ และสุดท้ายครับและสุดท้ายนะครับภารกิจสุดท้ายนะครับของภารกิจท้าทายรายสัปดาห์นะครับให้เราทำการสังหารศัตรู10 ครั้งด้วยการ headshot นะครับโดยใช้อาวุธอะไรก็ได้นะครับคำว่า headshot ในที่นี้หมายถึงการ ยิงที่ศีรษะหรือว่าการยิงที่หัวของฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายศัตรูนั่นเองนะครับโดยใช้อาวุธอะไรก็ได้ในที่นี้หมายถึงว่าเป็นอาวุธปืนอะไรก็ได้นะครับที่มีอยู่ภายในเกมนะครับขอแค่เราเนี่ยทำการสังหารศัตรูโดยการ headshot หรือว่าการยิงที่หัวเนี่ยให้ครบ10 ครั้งนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของบัตรแลกปืน Legendary เนี่ยเพิ่มบัตรแลกปืนไฟระดับ Legendary นะครับเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมนั่นเอง สำหรับในส่วนของภารกิจสุดท้ายนะครับเราจะได้รับบัตรนะครับแลกปืนไฟระดับ Legendary เนี่ย15 ใบด้วยกันนะครับก็ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะสะสมนะครับในส่วนของ บัตรแลกปืนไฟระดับ Legendary เนี่ยครบ100 ใบนะครับเพื่อเป็นการรับปืนไฟหรือว่าทักษะ Skill Operator Punisher นะครับตัวนี้เนี่ยถาวรนั่นเองนะครับ ถาวรนั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่แล้วนะครับ15 ใบนะครับและเมื่อเราสะสมนะครับครบทุกๆ25 ชิ้นนะครับเราจะสามารถปลดล็อกชิ้นส่วนของปืน Punisher หรือว่าปืนไฟตัวนี้ได้1ชิ้นนั่นเอง นะครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราสามารถปลดล็อกนะครับได้ครบ4ชิ้นนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของปืน Punisher หรือว่าปืนไฟตัวนี้นะครับปืนไฟระดับ Legendary นะครับ เอามาเก็บไว้อย่างถาวรนั่นเองนะครับ ก็สรุปทั้งหมดนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย